ให้ร่ำร่ำรวย
โพดโผ
ครับผม
Happy
อ๋อสวัสดีครับท่านประธานครับ
โอ้สวัสดีครับหมอปลา
สวัสดีครับวันเกิดเนาะโอ้
ครับผม
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเนาะวันนี้
ครับขอบคุณ
วันเกิด
หมอปลาที่มาวันเกิดด้วยนะครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
แกดีแกดีแกดี
Birthday to you.
ครับผมวันนี้
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะท่านประธานสุขภาพแข็งแรงนะครับ
กูอยู่นี่
ฮะอ้าวนี่ท่านประธานเลยเหรอ
มึงดูหน้าที่มันจะท่านประธานอะไรโอ้โห
อะไร
แต่ใส่อดี
เจ้าของวันเกิดอยู่นี่
ฮะ
ไม่คนนี้ไม่ใช่เหรอ
ดูเป็นยังไงเป็นท่านประธาน
อันนี้มันไข่
ไข่
หน้าอย่างกับหมอปลาเลยเป็นท่านประธาน
อุ้ยออกไปออกไปออกไป เขาอวยพรให้ท่านประธานแหม่
แม่
เจ้าของมาแต่ใส่แหม่
มาแต่ใส่
เออ เอาไหม
หมอปลา
ครับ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 
เออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้ร่ำร่ำรวย
โพดโผ